สวัสดีค่ะ ยายตุ้มอ้วน FC อุ่งอิงเด้อพามาชมบรรยากาศบนเขา วิวงามงามพี่น้อง นี่หม่องแคมปิ้งไร่กาแฟ สวย บรรยากาศก็ดีพร้อมจ้า ต้นดอกไม้เพิ่น ตีนเขาจ้า งามบ่ จ้ะบรรยากาศร่มเย็นเย็นพี่น้อง นี่มีรถรถตู้แคมปิ้ง นั่งกินกาแฟนอนกางเต็นท์ชมบรรยากาศตอนแลงๆ มีหิน หินใหญ่นี่กับภูเขา สวย มีอันป่าผัก ป่าผักขา อยู่รอบตีนบ้านจ้ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับบาทูนกับสาวจ้อง
บักพร้าวกระด กดกจ้ะ
พามาเบิ่ง
ทางเขาเพิ่นเพิ่นเป็น ร้านกาแฟรีสอร์ทจ้ะ
ให้ทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจ แคมปิ้ง มีรถบ้านด้วยนะคะ อยู่ตีนเขาเด้อค่ะอยู่ตีนเขา
บรรยากาศสดชื่นเลยค่ะ มื้อนี้พามาสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้
ท้องฟ้ากับแบบสลัวสลัว
บรรยากาศดีดี
ไม่ก็ยิน
บรรยากาศน่าพักผ่อนหย่อนใจ
ชื่นใจ มีดอกไม้ให้ ชมข้างทางเบิดเลยจ้ะสีเหลืองอลามงามตา
ท้องฟ้าก็ อืม
มีต้นเอียงก่อ
ผ่อนกันได้เด้อค่ะ
ต้นไอ้นานเฉาเหวยงามงามจ้ะ นี่จ้ะ นานเฉาเหวย
ยายมา กัดเขาเด้
ยายจับเพื่อหนู อันนี้ครบ ยังครบแปดนาที
อืม
รถชมวิว สวย มีหินพร้อมเลยนะหนู
ฮะ
มีโขดมีหินพร้อมหิน
เลย เออ หินนี่บ่ได้จอด เราเข้าไปเบิ่งได้บ่ มันเป็นลานอิหยัง
ได้บ่ ได้บ่ล่ะเพิ่นสิเข้า
มันเป็นลานอิหยัง
จ้ะ เขาจอดอยู่ตรงนี้ก็ได้
เหมือนสาธารณะเลย
แม่น สวยเนาะ
อืม
คนน่ะ มีโขดหิน เอาอีกไหม โอ้ยเย็นสบายพี่น้องเอ้ยสดชื่น อืมเขาเลี้ยงควายเลี้ยงควายดังกะลงดังโป้งโป้งอยู่ น่ะพี่น้องเอ้ยมีแฮง ชื่นใจ มอง ไปทางหน้า ค่ะพี่น้อง ชื่นใจเนาะจ้าเนาะพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงกระโลงคุ้ยดังปุ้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 งคำมา พาชมบรรยากาศ คล้ายๆสวนสาธารณะนั่นล่ะจ้า ทางให้ย่างเย็น สบายพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้า สดชื่นแจ่มใส ต้นมะขาม ค่ำมากก็สิมีหินเด้อจ้า นี่ไว้ซ้ำนี่เด้อ มันโดนอยู่เด้เนาะ หนู
แม่น
มันไม่ธรรมดาเลยนี่แปดนาทีนี่
ดู
สวยบ่คะ ดอกไม้เหลืองๆ เหลืออีก
มันย่างไปบ่ได้
ไปที่ล่ะขยันมา
แต่ว่าย่านหมาเนี่ย มันเป็นสวนนี่หยังของเขาเจ้า
สวนกาแฟ
ฮะ
เป็นสวนกาแฟเพิ่น
บ่
งามคักงามแน่พี่น้อง ฟังเสียงบักกะโลงควายโป้งโปงโป้งโปง ดอกไม้ก็แดงแดงเหลืองเหลือง
สวยไหม ถ่ายวิว แย่บ่ไลฟ์สด
ไลฟ์สด YouTube มันบ่
ไลฟ์สด YouTube นั่นบ่แล้วว่า ไลฟ์สดใส่ YouTube บ่ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
ค่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้ามาต่อกันใหม่เด้อจ้า